และตอนนี้ก็ได้แผลมาเรียบร้อย แผลแผลหนึ่งแผล แล้วก็ตามเนี้ยฝั่งขวา จะโดนหมดเลย ท่อเพิ่งใส่ได้สามวันก็เพิ่งโดน เอ่อเดี๋ยวรายละเอียด หลังจากโดนชนจะมาเล่าให้ฟังนะประสบการณ์ ระหว่างรถเราที่มีประกันกับรถเขาที่ไม่มีประกัน เอ่อเอ็นดูเขาได้สงสารเขาได้นะครับ แต่ต้องดูของตัวเองด้วย เดี๋ยวกลับไปเล่ารายละเอียดให้ฟังตอนเย็นครับ แถวนี้ลมแรงมาก โล่งมากเลยแถวนี้ลมแรง เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อด้วยนะท่อใหม่ ท่อมีจ่ายเรียบร้อย
จักรอบสองรอบ ไป
มาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตของแต่งกัน ป้ายทะเบียนยังไม่ได้นะ วันนี้มีสองเรื่องนะ ทั้งอัปเดตของแต่งแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย เดี๋ยวมีคลิปให้ดู ป้ายทะเบียนก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม อันนี้ชิ้นแรก ท้ายสั้น ท้ายสั้น เป็นแม่เหล็กนะครับ โอ้ยเหนียวมากไม่ออกดีกว่า แล้วก็ท่อของ เจ พี เดี๋ยวให้ฟังเสียงนิดนึง พอละ แล้วก็โหนก อันนี้รถเราก็สามสามสามเดือนแล้ว รอฝ้ายังไม่ได้เขากำลังตามให้อยู่ ก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีแผล ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ลามมานี่ ลามมาถึง นี่ นี่ท่อเพิ่งใส่ได้ไม่นานนะตอนที่เกิดเรื่อง อัปเดตราคาที่ประกันมา ประกันบอกว่าห้าหมื่น แต่เราเอาไปเข้าศูนย์แล้ว เอาละไอประกันตีมาห้าหมื่นแต่เราเอาไปเข้าศูนย์แล้ว แค่นี้ แค่นี้เอง สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่พันสามร้อยกว่าๆนี่มั้งจำไม่ได้ แค่นี้เองนะ แล้วตอนนี้ก็มีประเด็นปัญหาตรงที่ว่าคู่กรณีเขาไม่ยอมรับ ตอนนี้น่าจะถึง ถึงลงถึงศาลน่ะ ไอเหตุเกิดจากที่เราใจดีเราไปยกเลิกการเคลมที่แรกเขาว่าเขาจะดูแลค่าใช้จ่ายให้ แต่พอจริงๆไม่เลย ถ้าทุกคนมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ใช้ประกันดีที่สุดครับ อย่าเชื่อใจใคร ลำบากตัวเอง แจ้งความหยุดงานไปแจ้งความฟ้องส่งขึ้นศาล แล้วคู่กรณีวันแรกคุยดีดี ทุกวันนี้ปากดีมาก น่าจะได้ขึ้นศาลกันเร็วๆนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่ง อันนี้ วันนี้ว่าจะไปตลาด ขับรถเล่นกัน อันนี้ไม่ไม่โฆษณานะ <laughs> สเปรย์ฉีดโซ่ สเปรย์หล่อลื่น เพิ่งซื้อมา เรามีคลิปให้ดูนะหลายคลิปเป็นเรามีคลิปวิดีโอจากคอนโด ว่าเขาชนเรายังไง เขาเป็นคนผิด เขายังปากดี เดี๋ยวไปตลาดเจอกัน ล้างรถก่อน